สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mystic Zodiac Whisper กระซิบจากดวงดาว วันนี้เราจะมาทำนายดวงของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมครับ ก่อนอื่น อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และถ้าคำทำนายนี้ตรงใจหรือเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปฟังคำทำนายสำหรับชาวราศีกรกฎกันเลยครับ ในครึ่งเดือนหลังสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การเงินของชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ขยับขยายขึ้นครับ อาจได้โอกาสจากงานเสริม หรือการลงทุนเล็กๆ ที่เริ่มให้ผลตอบแทน แต่ก็ยังต้องใช้จ่ายระมัดระวัง เพราะจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้าน หรือครอบครัวเข้ามาให้จัดการ หลายคนอาจมีเรื่องต้องจ่ายแบบไม่ได้คาดคิดมาก่อน เช่นของใช้ประจำที่เสียหาย หรือการช่วยเหลือคนใกล้ชิด ถึงแม้จะทำให้เงินออกไปเยอะ แต่ก็จะกลับมาในรูปของความสุขใจและความสบายใจครับ ถ้าใครกำลังมองหาการลงทุนใหม่ๆ ช่วงนี้ควรเลือกสิ่งที่มั่นคงและปลอดภัยมากกว่าการเสี่ยงครับ ด้านการงาน ชาวราศีกรกฎ จะได้เจอโอกาสในการแสดงความสามารถ มีโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการวางแผนอย่างจริงจัง คุณจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน บางคนอาจมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงาน ย้ายทีม หรือได้รับหน้าที่ใหม่ที่ท้าทายมากขึ้น แม้จะเหนื่อย แต่ก็จะทำให้คุณเติบโตในสายงานอย่างเห็นได้ชัดครับ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังปัญหาการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน อาจมีการเข้าใจผิด หรือทำให้งานล่าช้าได้ ต้องใจเย็นและอธิบายให้ชัดเจนครับ เรื่องสุขภาพในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎต้องระวังอาการปวดท้อง ระบบย่อยอาหาร และความเครียดสะสม ที่อาจทำให้ร่างกายอ่อนล้าได้ง่ายครับ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ และพยายามทานอาหารให้ตรงเวลา รวมถึงหาเวลาทำกิจกรรมผ่อนคลาย เช่นการออกกำลังกายเบาๆ หรือการเดินเล่น จะช่วยปรับสมดุลทั้งกายและใจได้ดีครับ ในด้านความรัก ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้ว จะมีเกณฑ์พูดคุยเรื่องสำคัญกับคนรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนาคต เรื่องครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องการเงินร่วมกัน บางทีอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่ถ้าใช้เหตุผล ก็จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นครับ สำหรับคนโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ผ่านทางเพื่อนหรือสังคมการทำงาน แต่ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนในทันที ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษากันไปก่อน อย่ารีบร้อนครับ ครึ่งเดือนหลังกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีกรกฎ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยับขยายเรื่องการเงินและงาน แม้จะมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มบ้าง แต่ก็แลกมาด้วยความสบายใจ การงานมีโอกาสก้าวหน้า สุขภาพต้องดูแลเรื่องระบบย่อยอาหาร ความรักก็มีบทสนทนาสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นครับ นี่คือคำทำนายของชาวราศีกรกฎ โดยกระซิบจากดวงดาว ขอให้พลังบวกนำทางชีวิตของทุกท่านไปสู่สิ่งที่ดีงาม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ